รวมห้าหนังแนว BATTLE ROYALE หนังสไตล์ที่จับคนมาไล่ล่ากัน แบบโหดดิบเถื่อน จะมีเรื่องไหนกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ เรื่องที่ หนึ่ง ครับ The Hunger Game หนังที่สร้างมาจากนิยายขายดีนะครับ ชื่อดังที่ทำมาแล้วหลายต่อหลายภาค ภาพยนตร์ซีรีส์เรื่องนี้นะครับ เกิดขึ้นในโลกอนาคตครับ หลังจากเกิดหายนะ มีแคปิตอลนะครับที่เป็นเมืองหลวง ใช้อำนาจทางการเมืองครับ ปกครองเหนือทุกสิ่ง โดยได้มีการจัดเกมล่าชีวิตขึ้น แบ่งเป็นเขตปกครองทั้งหมด สิบสอง เขต โดยทุกเขตนะครับต้องส่งตัวแทนมาสู้กัน จนเหลือผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียว เรื่องที่ สอง ครับ The Belko Experiment เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับที่บริษัทแห่งหนึ่งที่ให้พนักงานทั้งหมดนะครับที่ติดอยู่ภายในอาคารนะครับต้องมาไล่ล่ากัน ไม่เช่นนั้นนะครับชิปที่ติดอยู่ในหัวพวกเขานะครับจะระเบิดทันที เรียกได้ว่าเป็นหนังที่สะท้อนสังคมที่ทุกคนนะครับต้องเอาชีวิตของตัวเองเพื่อความอยู่รอด เรื่องที่ สาม ครับ Death Race ซิ่งสั่งตาย หนังที่ reboot จากต้นฉบับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า หนังแอคชั่นเดือดเดือดสุดมันนะครับที่บังคับให้นักโทษนะครับต้องมาแข่งขันในการต่อสู้ เอาเป็นเอาตายในรูปแบบขับรถซิ่งสุดโหดที่สามารถติดอาวุธทำลายล้างได้ และใครนะครับที่เป็นผู้ชนะก็สามารถจะได้รับอิสระ เรื่องนี้นะครับสามารถรับชมได้ที่ เอช บี โอ Go เรื่องที่ สี่ ครับ The Hunt เกมโหดที่ใครอ่อนแอก็แพ้ไป เรื่องราวของคนแปลกหน้า สิบสอง คนนะครับที่ตื่นขึ้นมากลางป่า และไม่รู้ว่าตัวเองนะครับอยู่ที่ไหนของโลก แถมยังต้องเอาชีวิตรอดจากการไล่ล่าของพวกคนรวยนะครับที่จับคนเหล่านี้มา และยังพยายามฆ่าพวกเขานะครับเพื่อตอบสนองตัณหา เหมือนกับว่าเป็นเกมกีฬาเพื่อความสนุก และเรื่องที่ ห้า ครับ เรียกได้ว่าทุกคนนะครับต้องรู้จักอย่างแน่นอนกับเรื่อง Battle ROYALE เกมนรกโรงเรียนพันโหดเล่าเรื่องราวของอนาคตอันไกลโดยนำเอานักเรียนมัธยมปลายนะครับ สี่สิบสอง คนมาอยู่ร่วมกันบนเกาะเป็นเวลา สาม วัน ซึ่งมีกฎบังคับนะครับให้พวกเขาต้องมาต่อสู้กันจนตาย และเหลือเพียงคนเดียวนะครับที่จะรอด บอกเลยนะครับว่าดุเดือดขึ้นหิ้งแห่งยุคพร้อมฉากรุนแรงแบบจัดเต็มแน่นอนครับ ใครนะครับชอบหนังแนวนี้อยากจะแนะนำเราเพิ่มเติมมาคอมเมนต์บอกเรากันได้นะครับ
ลาโลภดูทุกเรื่อง